สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน ช่วยกัน
เทคนิค Number follow ที่มีต่อความสามารถในการเขียนคำของเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สนับ
อาจารย์คะ อะไรที่ใช้ในการติดตามเป้าหมายของผลงานชิ้นนี้คะ
เป้าหมาย จุดประสงค์นะคะของการนำเทคนิคไปใช้นี้ก็เพื่อที่จะเพิ่มการเขียนระดับคำของเด็กนะคะให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะศึกษาเทคนิควิธีการนะคะทฤษฎีสำคัญต่างๆ
ค่ะ
มาประกอบกันในการจัดทำวิจัยนะคะวิจัยชิ้นนี้ออกมาเนาะ
อ๋อวิจัย ค่ะ
แล้วก็จะแบ่งเป็นก็คือจัดทำ แบบประเมินนะคะ
ค่ะ
ก่อนเรียนและก็หลังเรียน แล้วก็ชุดการสอน Number follow ตรงนี้ก็จะประกอบด้วยคู่มือชิ้นนี้
อ๋อ
นะคะคู่มือชิ้นนี้แล้วก็จะมีแผนการเรียนการสอนที่นำมาประกอบกันนะคะพอประเมินผลเสร็จนะคะประเมินผลนี่ก่อนเรียนก็จะได้
ค่ะ
33.3 นะคะร้อยละคะแนนที่ได้
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะนำเทคนิคเหล่านี้นะคะมาใช้
อ๋อ แบบในหนังสือ
เป็นคู่มือนะคะในหนังสือนะคะมาใช้สอนตามลำดับเนาะแล้วก็พอสอนตามลำดับเนี่ยก็จะเป็นอย่างขั้นตอนแรกนะคะก็จะให้เด็กนะคะดูคำศัพท์พร้อมกับมีตัวเลขกำกับไว้
ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้เขาดูประกอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขียนตามลำดับ นะคะ
อ๋อ
พอถัดมาขั้นตอนที่3เนี่ยเราก็จะลด ขอโทษนะคะลดส่วนประกอบนะคะของคำศัพท์นั้นลงเพื่อให้เด็กได้ฝึกเขียนแล้วก็เทียบกันด้วยเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ถัดมาก็จะเป็นขั้นที่4ที่5เราก็จะลดลงมานะคะทีละขั้นตอน
ลดลงจนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็ให้เด็กเขียนเอง
ค่ะ จะเหลือแต่ตัวเลขอย่างเดียวเนาะสุดท้ายก็ให้เด็ก เขียนคำเองโดยที่นึกถึงลำดับที่เรียบเรียงไว้แล้วด้วยนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็น1พยางค์ก่อนเนาะถัดมาก็จะเป็น2พยางค์กับ3พยางค์ซึ่งก็จะ
ค่ะ
ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเพิ่มส่วนประกอบของคำศัพท์ขึ้นมานะคะ
อาจารย์คะอยากทราบค่ะว่า การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก่อนที่เราจะนำnumber follow มาใช้อะค่ะ
ค่ะ
เด็กก็คือไม่สามารถเขียนได้เลยเหรอคะ
คือเขาจะเขียนได้นิดนึงหมายถึงว่าเช่นคำว่าป้องก็จะเขียนได้แต่ปอปลาหรือแต่ว่าพวกสระหรือตัวสะกดจะผิด
แต่เราก็ยังไม่มีวิธีการแก้ปัญหาใช่ไหมคะตอนแบบก่อนที่จะมี number follow
ค่ะขณะนั้นเนี่ยเราจะใช้การเขียนคือการจะแนะช่วยแนะออกเสียง
ค่ะ
นะคะการแนะออกเสียงเนี่ยก็ยังต้องเหมือนกับว่ายังได้ช่วยเด็กอยู่เนาะยังไม่เป็นการลดวิธีการช่วยแนะนำเด็กลงนะคะ
ก็คือว่าใช้แค่ออกเสียงอย่างเดียว
ค่ะใช้แค่การออกเสียงช่วยอย่างเดียว
แล้วก็พอหลังจากมีผลงานนี้ขึ้นมาทำให้เด็กเนี่ยสามารถเขียนได้โดยการที่ใช้ตัวเลขเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็จะทำให้เด็กนะคะใช้ตัวเลขเข้ามาช่วยแล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์คือด้านการเขียนคำศัพท์ที่เพิ่มมากขึ้นก็จะเห็นได้จากการเปรียบเทียบว่าก่อนเรียนเราจะทดสอบก่อนเรียนก็คือว่าการใช้ชุดการสอนนะคะคู่มือนี้เนี่ยได้เพียงร้อยละ
ค่ะ ค่ะ
33.3 นะคะ
อ๋ออันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ใช่ไหมคะ
พอทำการ ผลลัพธ์ที่ได้พอหลังเรียนก็คะแนนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 73.3 ถ้าเทียบความต่างกันก็จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 40 นะคะ
ถือว่าเยอะนะคะจาก
ค่ะ
33มา73เนี่ย
ค่ะถือว่าผลการเรียนดีขึ้นตามลำดับ
แล้วผลลัพธ์เนี่ยเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ไหมคะ
ค่ะตั้งใจไว้นะคะก็คือว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการด้านการเขียนคำเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะอย่างได้ชัดเจนนะคะ
อาจารย์คะแล้วผลงานชิ้นนี้ค่ะมีคุณค่าต่อใครบ้างคะ
อันดับแรกก็คือ ต่อจากสำหรับเด็กๆนะคะเด็กๆโดยตรงก็คือว่าสามารถที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยมีการเขียนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เทียบกับเมื่อก่อนๆก็คือว่าต้องช่วยแนะนำตลอดหรือว่าทำต่างตัวอย่างตลอดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพอคิดค้นเทคนิคตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เด็กๆสามารถเขียนคำได้ด้วยตนเองเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีคุณค่าต่อคนที่
ค่ะ
สอนด้วยเนาะ
นอกจากต่อเด็กแล้วก็จะต่อคุณครูนะคะหรือคุณครูที่ทำการสอนเนาะก็คือทำให้เรียนรู้นะคะเรียนรู้ในเรื่องของพัฒนาการของเด็กไปด้วยแล้วก็ทำให้คิดในการแก้ไขปัญหาของเด็กได้อย่างถูกต้องนะคะถูกจุด
ค่ะ ค่ะ
ที่เขามีความบกพร่องแต่ละด้านนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างให้เด็กมีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดีขึ้นทุกด้านนะคะ
ก็คือถือว่ามีคุณค่าทั้งตัวเด็กเองแล้วก็ตัวคุณครูเองด้วยใช่ไหมคะค่ะถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้เรื่องการเขียนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดี
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาลวัฒนธรรมองค์กร